นักทำน้ำหอม อาชีพที่โลกต้องหวง
ฮัลโหลหมีน้ำตาลเล่าเรื่องค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดม เอ้ย ไปฟังเรื่องของอาชีพที่หายากสุดๆ แบบที่ทั่วโลกมีไม่ถึง ห้าร้อย คน นั่นคือ นักปรุงน้ำหอม หรือที่เรียกเท่ๆว่า perfumer นั่นเอง อาชีพนี้ไม่ใช่แค่คนจมูกดีนะคะ แต่ต้องเรียนเคมีระดับเทพ จำกลิ่นได้เป็นพันๆชนิด และต้องฝึกแยกกลิ่นแบบละเอียด จนกลิ่นเล็กน้อยก็ไม่พลาด บางคนใช้เวลาฝึกแค่แยกกลิ่นดอกไม้ก็ สาม ปีแล้ว คนที่ดังที่สุดในวงการนี้หนีไม่พ้นฟรองซัวเดมาชี นักปรุงน้ำหอมระดับตำนานของ Dior เขาอยู่เบื้องหลังกลิ่นในฝันของใครหลายคน รวมถึงกลิ่นที่หมีชอบมากอย่าง Miss Dior Blooming Bouquet หอมแบบ เหมือนเดินอยู่ในทุ่งดอกพีโอนีตอนเช้า ไม่พูดเยอะนะ แต่อยากให้ลองดมดูสักครั้งแล้วจะรู้ว่าทำไมคนถึงหลง นักปรุงน้ำหอมเก่งๆ ต้องคิดกลิ่นแบบมีอารมณ์ด้วยนะ กลิ่นที่ทำให้เรารู้สึกมีความรัก กลิ่นที่พอฉีดแล้วเหมือนกำลังเริ่มบทใหม่ของชีวิต หรือกลิ่นที่แค่สูดก็รู้สึกคิดถึงบ้าน น้ำหอมบางสูตรใช้เวลากว่า ห้า ปีในการคิด เพราะต้องลองผิดลองถูกปรุงใหม่เติมนิดลบหน่อย แล้วก็รอให้กลิ่นเซ็ตตัว ก่อนจะรู้ว่าดีจริงไหม เราต้องทดสอบกับกลิ่นผิวของคนจริงด้วย เพราะน้ำหอมเดียวกัน แต่ฉีดบนคนละคนกลิ่นไม่เหมือนกันเด้อ หมีว่านี่เป็นอาชีพที่โรแมนติกมากเลยนะ มันคือการบอกเล่าเรื่องราว โดยไม่ต้องใช้คำพูด แต่ใช้กลิ่นแทน แล้วมันอยู่กับเราทั้งวันเลยด้วย กลิ่นที่ดีบางทีมันเปลี่ยนอารมณ์ทั้งวันได้เลยแหละ ใครอยากเป็นนักทำน้ำหอมในอนาคต หรือมีน้ำหอมกลิ่นโปรดในดวงใจ เม้นมาคุยกับหมีได้เลยนะ แล้วเจอกันวันศุกร์หน้ากับอาชีพเท่ๆที่โลกต้องเหลียวมองอีก บ๊ายบายค่ะ
สุดท้ายนี้ support ผู้หญิงคนนี้ด้วยค่ะ เพราะในช่องหมีมีอะไรให้ดูอีกเพียบเลย ถ้าดูแล้วไม่พอใจ ค่อยเลิกติดตามก็ได้นะ ฟู